เขาให้ไหลมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูลูกๆของเขากันนะครับทั้งเลม่อนไลม์ทั้งแบล็คเมจิกกายนะครับ เนี่ยนะครับแล้วไหลรุ่นน้องเขาก็กำลังออกมาอีกเยอะเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งนำมา ชม แบล็คเมจิกกายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าแบล็คเมจิกกายต้นแม่ต้นนี้เนี่ยครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเซนแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนความกว้างของใบเนี่ยตั้งแต่หูใบมานะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ นะครับ แปดสิบเซนนะครับเพื่อนๆ เลมอนลามต้นนี้นะครับต้นแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ความกว้างของใบก็อยู่ที่ความกว้างของใบก็อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเซนนะครับเพื่อนๆ นะครับซึ่งเป็นต้นแม่ทั้งคู่นะครับ แล้วเขาก็ให้ไหล เขาให้ไหลมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูลูกๆของเขากันนะครับทั้งเลม่อนไลม์ทั้งแบล็คเมจิกกายนะครับ เนี่ยนะครับแล้วไหลรุ่นน้องเขาก็กำลังออกมาอีกเยอะเลยนะครับ นะครับ ทั้งสองต้นนี้นะครับวางอยู่ใกล้ๆกันเป็นต้นแม่ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้องๆ พี่ๆเขานะครับ หลังจากแยกเจ้าแบล็คเมจิกกายมาจากต้นแม่เขานะครับผมก็นำมาแยกลงปลูกนะครับแล้วก็นำมาแต่งบ้านไว้นะครับ ตอนนี้ผมแยกมาวางไว้ประดับบ้านอยู่ประมาณสามต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละต้นนะครับ ต้นแรกนี่ผมปลูกไว้สองกอนะครับเพราะว่ากระถางไม่ค่อยมีนะครับก็เลย เนี่ยนะครับมีต้นเปียกต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้สูงนะครับ นะครับ ใบก็เขาจะเริ่มจากเขียวก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมามีด่างๆเขียวปนดำอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความสูงของเขานะครับผมเพื่อนๆ ต้นนี้สูงประมาณสักเจ็ดสิบเซนครับเพื่อนๆแล้วก็ นี่นะครับเริ่มมีไหลออกมารุ่นแรกแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อน ไหลเริ่มยาวออกมาแล้วนะครับ ผมก็ล็อกเขาไว้กับไม้นะครับ เดี๋ยวไม่นานสักแป๊บหนึ่งก็คงได้ขยายออกไปอีกนะครับผม เรามาดูต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ผมชอบใบเขามากเลยครับใบเขาจะแบบ ออกด่าง สวยนะครับ บางใบนี่แบบด่างๆแบบ เก๋ๆดีนะครับ แล้วก็ต้นนี้เนี่ย มีทั้งหมดสามไหลแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อน ไหลพุ่งข้าม อ่างเลี้ยงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักอาจจะต้องล่อรากนะครับ เห็นไหมครับ มีสามไหลเลยนะครับต้นนี้ครับ สมบูรณ์ทีเดียวครับ สูงประมาณสัก หกสิบเซนเหมือนกันครับเพื่อนๆต้นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามนี่ใบก็สวยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ใบอ่อนกำลังออกมาอีกใบหนึ่งนะครับ ต้นนี้ นี่นะครับ มีหนึ่งไหลนะครับ ยาวทะลุกระถางออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวก็ล่อรากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เอาไปปลูกนะครับ เนี่ยนะครับจากต้นเดียวครับต้นแม่ครับตอนนี้แยกได้เยอะมากครับแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ เรามาดูลูกของเจ้า lemon lime บ้างนะครับ ลูกเจ้า lemon lime นี้ก็ สูงหกสิบเซนเหมือนกันครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับ มีไหลแล้วเหมือนกันนะครับ แสงสะท้อนนิดนะครับอันนี้เนี่ยครับไหลกำลังไหลอยู่ในน้ำนะครับ ผมจะตัดเขาไว้เหลือแค่สองใบนะครับเพราะว่าแบ่งมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักต้นนะครับผมต้นนี้เป็นอีกต้นนึงนะครับ lemon lime นะครับเริ่มมีใบอ่อนนะครับแต่เพิ่งแยกมานะครับอันนี้ก็ยังไม่มีไหลนะครับอีกสักพักคงออกแล้วละครับ ใส่ในกระถางแค่ไซส์เล็กครับอันนี้ สูงก็ ราวๆห้าสิบเซนครับเพื่อน แค่ห้าสิบเซนนะครับต้นนี้นะครับก็สักพักคงออกนะครับส่วนอันนี้คือข้อไหลแล้วก็ปลายยอดไหลแบล็คเมจิกกายที่ผมตัดไว้แต่ยังไม่ได้ลงในกระถางอ่างบัวใหญ่นะครับ ทำแบบแห้งรองน้ำไว้นะครับก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดต้นครับ เนี่ยนะครับส่วน lemon lime ที่ยังไม่ได้ออกไปตั้งประดับบ้านก็ มีอีกหลายต้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้เขาค่อยๆแบบฟื้นตัวแข็งแรงก่อนนะครับพอแยกมานะครับก็สักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะออกไปแต่งบ้านนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะให้ไหลสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือ lemon lime ให้ไหลสม่ำเสมอเลยนะครับ เจ้าแบล็คเมจิกก็เหมือนกันนะครับ คือแบล็คเมจิกเนี่ยน่าจะไวที่สุดนะครับไหล ผมแยกแบบ น่าจะได้เป็นสิบสิบต้นแล้วนะครับนี่ก็คือแยกมาเหมือนกันครับแต่ยังไม่ได้ออกไปประดับเหมือนกันครับพรุ่งนี้ สักพักก็เดี๋ยวออกไปครับ รอให้เขาแข็งแรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ตามบริเวณบ้านที่มีแสงแดดจัดๆนะครับ นี่นะครับ ได้อีกหลายสิบต้นเลยนะครับ ลองปลูกดูนะครับเพื่อนๆแบล็คเมจิกกายกับเลมอนไลม์นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ปลูกไว้แล้วก็รอเขาแตก ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปประดับบ้านนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สั้นๆในคลิปบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆแบล็คเมจิกกายกับเลมอนไลม์ที่เราเอาไหลไปขยายแล้วแล้วก็ โตพอสมควรจนกลายเป็นต้นตั้งแม่ใหม่แล้วก็ออกไหล เพิ่มแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆวันนี้สั้นๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ